เจริญพรลูกๆนะคะ มีคำถามเข้ามา หลายคนทุกข์กังวลไปกับการที่ต้องอยู่กับผู้สูงวัยเขาเรียกว่าวัยแตกต่างเห็นไหม เขากับเรานั้นจะมองต่างกัน มองต่างมุม แต่มันไม่เกี่ยวกับว่าผู้สูงวัยจะมองปัญหาได้กว้างไกลกว่าผู้อายุน้อยไม่จริง มันเป็นเรื่องของสติปัญญาญาณ เพราะผู้ใหญ่บางคน วุฒิภาวะยังเป็นเด็กน้อยจริงๆ แต่เด็กบางคนวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย เพราะฉะนั้นวิธีรับมือ วิธีรับมือที่จะต้องอยู่กับผู้สูงวัยก็คือมองเขาให้ย้อนไปในอดีต อืมนะเขาเคยอดทนกับเรามาก่อน วันนี้เราจึงต้องมาอดทนกับเขา แต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา ก็ต้องมองที่ลูกว่าถึงไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา แต่เราเลี้ยงดูเขา เราก็ได้ทรัพย์ จากญาติเขา ส่งให้เราใช่ไหมนั้นจงมองความดีของคนตรงข้าม แล้วมันจะทำให้เรามีน้ำใจที่จะดูแล support บุคคลที่ทำเหตุมาดี ก็ย่อมได้รับผลที่ดีฉันใด ขอให้มีเมตตา และลูกจะอยู่เย็นเป็นสุขกับผู้ใหญ่ที่เอาแต่ใจตัวเอง